สวัสดีครับวันนี้ก็มาพร้อมกับ บรรยากาศฝนตกเลยนะครับเนี่ย มันฝนปล่อยๆมันจะหยุดแล้วนะเนี่ย เหมือนฝนจะ หยุดหยุดตกตกเมื่อกี้เดินออกมามันก็ตกนะครับผม เราก็เดินได้มา อยู่ท่ามกลาง ฝนที่อยู่ไกลๆ เดี๋ยว จะพาไปดู ฝนตกยาม นี้กัน รู้สึกจะไล่มาตรงแถวต้นหาดบางแสนแล้วนะเนี่ยหาดวอนภาน่าจะโดนละ โหดูเมฆฝนแถวแถวต้นหาดบางแสน ไล่มาตรง เขาฉลากโดนห้อมล้อมด้วยเมฆฝนเลยเนี่ย ยาวมาจนถึงเกาะสีชังเลยนะครับ แต่เราเห็นขวดแตกขอเก็บ เดี๋ยวไปทิ้งนะ ขอขวดไปทิ้งก่อนนะครับดูทะเลไปก่อนนะ เฝ้ากล้องให้ด้วย ยังกับหนังไซไฟ The Mist เมืองเมฆหมอก เราต้องหามุมที่เราแบบ ยืนท้าทายท้องฟ้าและสายฝน เท่าที่สังเกตดูก็ เหมือนจะมีเราอยู่คนเดียวนะโซนนี้ เราน่าจะเป็นคนที่ บ้าอยู่คนเดียวนะครับที่มาดูทะเลในช่วงครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ ฝนมันไล่เข้ามานะครับผมแต่ผมคิดว่ามันเป็นหางฝนอะ ขยับกองนี้ไปทิ้งอ่ะ มันจะอยู่ในทะเลไปอีกนานเท่านานถ้าเราไม่เอามันไปทิ้งอ่ะ โอ้โหมีอะไรต่อมีอะไรเนี่ย จริงมันมีเยอะเลยนะ แม้จะเป็น อะไรนะ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่ก็ ทำไปวันละเล็กวันละน้อยนะครับผมสะสมไปเรื่อย น่าจะช่วยให้ท้องทะเลเรา ดีขึ้นมานิดนึงนิดนึง นิดนึงก็พอ เดี๋ยวหาถังขยะก่อน ไม่รู้จะทิ้งทางไหน มันบอกขยะมูลฝอยกลับมาใช้ใหม่อีกอันนึงก็เป็นขยะอินทรีย์ แต่นี้มันก็ขยะอะไรกันบ้างก็ไม่รู้โอ้ แต่อย่างน้อยผมว่าให้มันลงถังนั่นแหละดีที่สุด โอเค น้ำแถวนี้ไม่ค่อยใสเหมือน แหลมแท่นเลย แต่จริงๆก็พอๆกันนะ อุ๊บดูดิเมฆ ของผมก็ที่บางแสนนี่ก็ตกไปแล้วนิดหนึ่งเมื่อกี้น่าจะเป็นแค่หางฝน ฝั่งนี้ยกใหญ่เลยเนี่ย บางพระ มีหรือเปล่ามุกเมโล เผยโฉมมาให้หน่อยมันกินได้เปล่าเนี่ย เดินมาสักพักแล้วนะครับผมก็เลย มา จบช่วงไลฟ์ยามเช้านี้กันที่นี่แล้วกันส่วนใหญ่เราไปจบกันแถวบ้านแถวแหลมแท่นนะครับผม วันนี้ มา จบตรงฉากดูอลังการมากกว่าแถวนี้ดีกว่า สำหรับเช้านี้ก็คงต้องจากจรกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวช่วง บ่ายๆถ้าเอาไปกินก๋วยเตี๋ยว ถ้าน้ำขึ้นน้ำลงเห็นบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะ มาไลฟ์ให้ดูกันใหม่นะครับ